สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยแล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าคนอื่นมองคุณยังไง คิดกับคุณยังไงช่วงนี้นะคะ ให้เลือกจากตัวเลขที่กำหนดให้อยู่ใน description box หรือว่ารายละเอียดใต้คลิปอะให้กดดูแบบรายละเอียดใต้คลิปนี้ มันจะมีตัวเลขกำหนดอยู่ มีไพ่3กองให้คุณเลือกจากตัวเลข3กองนะคะ รู้สึกว่าตัวเลขไหนมันดูใกล้เคียงกับเรา หรือรู้สึกชอบตัวเลขนั้นจังเลย ให้เลือกกองนั้นนะคะเคขออนุญาตเริ่มเลยกับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยนะคะ อุ๊ย เพื่อนๆที่เลือกกองที่1ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภกันมังกรนะคะ หรือ มิถุนตุลกุม พฤษภกันมังกรมิถุนตุลกุมแต่คือเน้นไปที่ธาตุดินมากกว่าคือพฤษภกันมังกรนะคะ คนที่เลือกกองนี้เลยคือ1คุณเป็นคนที่ ไม่ชอบเรื่องเครียดไม่ชอบเรื่องที่คิดมากเวลาเจอปัญหาอะไรคุณจะรู้สึกว่ามีปัญหาก็แก้สิถ้าเกิดแก้ไม่ได้แปลว่าอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วอะไรประมาณนี้คำใบ้ที่2คุณเป็นคนที่ชอบคิดรอบคอบก่อนพูดก่อนทำเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน secure อะไรที่มัน รู้สึกปลอดภัย ชัดเจนมั่นคงไม่ชอบอะไรที่มันเสี่ยงไม่ชอบอะไรที่ไม่ผ่านการคิดการทบทวนไม่ชอบอะไรที่ไม่เป็นแบบแผนนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีภาระในเชิงที่ต้องดูแลญาติพี่น้องหรือว่าน้องชายน้องสาวพ่อแม่อะไรเงี้ยต้องส่งเงินให้ดูแลเลี้ยงดูนะคะคนส่วนใหญ่ที่เลือกกองนี้เนี่ย เป็นคนที่ ยังไม่แต่งงานหรือ ถ้าแต่งงานแล้วก็คือมีการหย่าร้างแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คนอื่นเขามองเขาคิดว่าคุณยังไงคนที่เลือกกองนี้ <laughs> ช่วงนี้คนคิดว่าคุณ มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องเครียดมีเรื่องที่มันแบบหนักใจแล้วก็ดูไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยมีความสุข ดูแบบเฮ้ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยหัวเราะเลยแล้วก็บางผู้บางคนนะหายไปจากโซเชียลมีเดียเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนก็ยังคิดอีกว่าคุณคงยุ่งแหละมีเรื่องเครียดในเชิงที่ว่ามีภาระค่าใช้จ่ายเยอะต้องจ่ายค่านั่นค่านี่ค่านู่นเยอะไปหมดเลยน่าสงสารจังเลยดูเป็นคนที่ เครียดกับเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะแล้วก็ คนยังมองอีกว่าช่วงเนี้ยคุณดู อวบขึ้นดูมีน้ำหนักมากขึ้นดูอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คุณดูกินเยอะ หรือดื่มเยอะ มีผลพวงมาจากความเครียดหรือสิ่งที่คุณกำลังพบเจออยู่ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย คนยังมองอีกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับ คิดก่อนพูดจนบางทีก็ดูเครียดจนเกินไปแต่ว่าถ้าสนิทด้วยอ่ะ คุณก็จะพูดในสิ่งที่คุณหนักใจออกมามากขึ้นแต่ถ้าไม่สนิทก็คือไม่พูดเลยแล้วก็เวลาคุณมาเวลาคนอื่นเข้ามาคุยมาพูดอะไรกับคุณน่ะคนเขามองว่าสิ่งที่คุณตอบกลับไปอ่ะมันเป็นพลังบวกก็จริงแต่มันเหมือน ตามมาไพ่นะ คนเขาคิดว่าหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากใจคุณจริงๆมันเหมือนกับคุณพูดเพื่อเอาใจคนอื่นเฉยๆพูดเพราะว่ามันเป็นพลังบวกพูดเพราะว่าก็เอาใจคนฟังอ่ะประมาณเนี้ยไม่ได้มาจากความคิดที่แท้จริงของคุณไม่ได้มาจากความในใจที่แท้จริงของคุณอะไรเงี้ย คนก็เลยรู้สึกว่า คุณไม่กล้า มันมีสองแบบคือคุณไม่กล้าที่จะพูดความจริงออกมากับคนที่ฟังอยู่กับ คุณ ไม่ได้ใส่ใจที่จะฟังปัญหาหรือว่าใส่ใจที่จะฟังสิ่งที่คนอื่นพูดมากพอที่จะคิดทบทวนแล้วก็ตอบออกมาด้วยความจริงใจอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คนยังมองว่า คุณน่าสงสาร เป็นเรื่องของความรัก คือคนมองว่าคุณน่าสงสารเพราะคุณ ถูกทิ้งไม่ถูกรักหรืออย่างที่บอกอะมีการแบบบางคนแต่งงานแล้วแล้วก็ หย่าแล้วบางคนก็คือแฟนไปเลือกคนอื่นไม่เลือกคุณอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มีคนคิดหรือว่าคนมองว่าคุณน่ะไม่น่ารักไม่สดใสเพราะว่าคุณผิดหวังแล้วก็เสียใจกับเรื่องความรัก แล้วก็ มันเป็นประโยคที่ว่าน่าสงสารจังเลยอะไรประมาณเนี้ย น่าสงสารจังที่ไม่ถูกเลือกน่าสงสารจังที่ผิดหวังเรื่องความรัก ประมาณนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขาคิดแล้วก็มองคุณในช่วงนี้ที่คุณกดเข้ามาดูไพ่ช่วงนี้นะคะ โอเค ว้า ใช้ energy เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคขออนุญาตไปต่อเพื่อที่เลือกกองที่2นะคะกองที่2กองที่2นะคะ กองที่2ขอดูคำใบ้เนาะลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของ ตัวคุณหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะกันพิจิกกรกฎมีน ตุลมิถุน สิงห์ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะคำใบ้ที่1คือคุณโสดไม่มีแฟนสถานะคือโสดบางคนคือโสดสนิทมากบางคนก็โสดแต่ยังมีคนเก่าๆวนๆคุยกันบ้างแต่ว่าโสดคนที่เลือกกองนี้คือโสดใครที่มีคู่มีแฟน เลือกกองอื่นได้เลยนะคะ คำใบ้ต่อมาคุณหาเงินเก่งฉลาดเรียนเก่งทำงานเก่งมีโปรเจกต์ที่รับผิดชอบมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เป็นความรับผิดชอบที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ด้วย คำใบ้ต่อมามีคนเก่าๆมาตามง้อตามคุยอยากคุยด้วยอยากขอคืนดีอาจจะเป็นคนเก่าในเชิงเพื่อนคนคุยแฟนเก่าอะไรได้หมดนะคะ บางคนป่วยแล้วก็เพิ่งได้รับการรักษาหรือบางคนเคยป่วยหนักหนักมากๆแบบที่ต้องนอนโรงพยาบาลผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเคยถูกแฟนหรือว่าคนรัก ทำให้ผิดหวังเสียใจถึงขั้นไพ่10ดาบอ่ะ แต่มาจากคนที่รักและคนที่ไว้ใจนะ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ต้องลองเลือกกองอื่นได้นะคะมาดูกันว่าช่วงเนี้ยคนอื่นเขาคิดเขามองคุณยังไงรู้สึกกับคุณยังไงมองคุณยังไงอะไรเงี้ยคิดกับคุณยังไง ฉันถามถึงคนไพ่บอกว่า คนที่ไม่ใช่ แบ่งเป็นสองแบบแบบแรกคนที่ไม่ใช่คนคุย ไม่ใช่คนที่พยายาม เอาใหม่นะแป๊บนึงนะขอ คนอื่นเขาคิดกับคุณยังไง คนอื่นเขาคิดกับคุณว่า คุณน่ะ เวลามีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอะมาจีบมารักมาชอบอะ คุณก็ไม่รักไม่ชอบไม่เลือกเขาแล้วคุณก็ไปเสพติดกับความรักความสัมพันธ์ที่มัน ไม่มีทางเป็นไปได้หรือมันดราม่าคุณเสพติดดราม่าจากความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือแบบคนรักคนคุยก็ตาม คนอื่นมองว่าคุณ จริงใจนะ ไม่ตัดสินคนเปิดใจใจกว้างแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ดูเป็นคนที่ ไว้ใจไม่ได้หรือว่าเชื่อใจไม่ได้ด้วย สมมุติเป็นเรื่องของความรักแล้วกันมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณ คุณดูเป็นคนใจดีจังเลยดูน่าคบเป็นแฟนนู่นนี่นั่นแต่พอคิดไปคิดมาแล้วคนที่เข้ามาคุยมาจีบคุณนะก็มีความรู้สึกว่า คุณดู มีความลับ ดูไว้ใจไม่ได้บางอย่างดูแบบถ้าคบเป็นแฟนต้อง นอนไม่หลับแน่เลยเพราะไว้ใจคุณไม่ได้ประมาณเนี้ย <laughs> อ่านยากมาก คนยังมองอีกว่าคนอื่นยังคิดอีกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับอะไรก็ได้อยู่ด้วยเรารู้สึกว่า สบายใจรู้สึก ว่าไม่ต้องเครียด แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็ไม่สามารถช่วยเหลือหรือว่า support อะไรพวกเขาได้มากกว่าการรับฟัง การให้เวลา ยกตัวอย่างเช่นคุณสามารถ รับฟังเพื่อนได้ ให้คำปรึกษาเพื่อนได้หรือ ให้เวลาเพื่อนได้นู่นนี่แต่คุณไม่สามารถหารค่าข้าวได้คุณไม่สามารถให้เงินเพื่อนยืมได้คุณไม่สามารถแบบ ช่วยเพื่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญนู่นนี่นั่นที่มันยิ่งใหญ่ได้แต่เรื่องทั่วไปเล็กๆน้อยๆคุณช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นยังมองอีกว่าคุณน่ะ ใช้ชีวิตแบบชิลๆแล้วก็ มีที่บ้านหรือมีคนรักอะไรอย่างเงี้ยหรือมีใครบางคนที่รักคุณน่ะคอย support อยู่ตลอดจนคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย แบบไม่ต้องเหนื่อยเท่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นยังมองอีกว่าคุณน่ะ move on เร็วเวลามีเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ คุณ move on เร็วเสียใจแป๊บเดียว แล้วก็มีแฟนใหม่เลยนู่นนี่ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้รักใครจริงเลย แบบมีแฟนใหม่ก็จริงแต่ไม่ได้รักแฟนจริงๆอ่ะ ก็มีเลิกแล้วก็ก็มีแฟนใหม่หาคนใหม่แต่ไม่ได้รักจริง ในขณะเดียวกันน่ะในความจริงที่ไพ่ซ่อนอยู่อ่ะในมุมมองที่ว่าเค้กไม่ใช่คนอื่นอ่ะเค้กเป็นคนอ่านไพ่เค้กเห็นนะตัวคุณน่ะ ไม่เคยปล่อยอดีตหรือว่าปล่อยความเสียใจออกไปได้เลยแม้คุณจะไปคบคนใหม่แล้ว move on แล้วแต่ไอ้ความรักครั้งแรกหรือความรักครั้งเก่าครั้งก่อนน่ะมันยังฝังอยู่ในใจนะคุณไม่เคยลืมเลย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนอื่นถึงมองว่าเวลาคุณ move on ไปคุยกับคนนั้นคนนี้หรือมีแฟนใหม่หรืออะไรเงี้ยคุณดูไม่ได้รักคนใหม่ๆอ่ะจริงอะไรเงี้ยไม่ได้รักจริงอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็เพราะคุณเคยเจ็บมาเคยถูกทำลายมา นี่คือสิ่งที่คนอื่นคิดแล้วก็รู้สึกกับคนในช่วงนี้นะคะเอาจริงนะ energy ทั้งหมดน่ะ เหมือนเป็น energy คนคุยหรือ energy เพื่อนสนิทคุณอะ หรือคนใกล้ชิดคุณที่ฟังเรื่องคุณมาเยอะๆแล้วเขาก็มีความเห็นที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกคุณแบบเนี้ยว่า เป็นเพื่อนกันสมมติเป็นเพื่อนกันแล้วแบบคุณมีแฟนใหม่แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณดูแบบ รีบเกินไปหรือเปล่าไปรักคนอื่นเป็นเริ่มต้นใหม่ไวจังแล้วก็ไม่ได้รักเขาจริงอะอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3นะคะกองที่3ขอดูคำใบ้ แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์หน่อยนะคะของตัวคุณนะกองที่3คนที่เลือกกองนี้ <laughs> คุณไปเลือก2กองแรกมาก่อนใช่ไหม <laughs> ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ กุมกรกฎนะคะ พฤษภมังกร ทั้งหมดนี้เป็นแล้วก็มีนนะคะ อันนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณคนที่เลือกกองนี้แล้วก็คำใบ้นะคะคือ1คุณเป็นคนไม่ตัดสินคนอื่นเป็นคนใจกว้างนะคะคำใบ้ที่2คุณเพิ่ง ขายรถ หรือว่าขาย หรือเพิ่งเดินทางจบเดินทางเสร็จ เช่นแบบไปต่างจังหวัดมาเพิ่งกลับมาบ้านไปต่างประเทศมาเพิ่งกลับมาบ้านอะไรเงี้ย หรือเพิ่งเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ กำลังแบบ unpack ของ อะไรเงี้ยมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องการเดินทางแล้วการเดินทางนั้นเสร็จแล้วจบแล้วเพิ่งเดินทางเสร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ บางคนอยากได้รถมีแผนจะซื้อรถใหม่ นะคะแล้วก็คำใบ้ต่อมาคุณเก็บเงินไม่อยู่เลยหาเงินไม่ได้เท่าไหร่ใช้เงินใช้เงินใช้เงินบางคนคำใบ้คือใช้หนี้ใช้หนี้หาเงินมาใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้คำใบ้ต่อมาคือ คุณนอนน้อยพักผ่อนน้อยไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองในช่วงนี้ทั้งหมดนี้คือคำใบ้นะคะถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ ถามว่าคนอื่นคิดหรือว่ามองคุณยังไงในช่วงนี้คนอื่นคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เวลามีเป้าหมายอะไรอ่ะคุณจะเป็น go getter คือแบบ ต้องได้ต้องทำได้เท่านั้นไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลความสามารถสติปัญญาทุกอย่างคือคุณทำเต็มที่มาก แล้วคุณก็เป็นคนจริงจังกับเป้าหมายมากทำเพื่อความสำเร็จแล้วเมื่อคุณทำแล้ว 100% น่ะไม่เหลืออะไรให้คุณแบบพยายามแล้วอ่ะคุณก็จะรออย่างใจจดใจจ่อรอดูผลลัพธ์อย่างตั้งใจว่าเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมันจะสำเร็จอันนี้คือที่คนมองคุณตอนนี้นะช่วงนี้ แล้วก็คนอื่นยังคิดยังมองอีกว่า คุณน่ะ ที่ผ่านมาคุณผิดหวังในเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนกับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยกับความรักคนรักอะไรอย่างเงี้ยด้วยคุณผิดหวังมาตลอดโดนคนรักโดนคนใกล้ตัวหักหลัง พูดนินทาลับหลังทำอะไรไม่ดีตลอดแต่คุณน่ะก็ยังใจกว้างเป็นคนใจดีให้อภัยคนแล้วก็ไม่โกรธไม่เกลียดไม่แค้นไม่เคยพูดร้ายถึงคนเหล่านั้นเลย เป็นคนที่แบบ จิตใจดีมากอ่ะแล้วก็คนก็ยังมองอีกว่า คุณน่ะ สร้างหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองในชีวิตคุณที่คุณมีที่คุณแบบ ที่คุณมีที่คุณได้ที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้คุณทำทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วก็ไม่เคยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือหรือร้องขอให้ใครมาทำอะไรเพื่อคุณเลย และวันนี้ตอนนี้ คุณได้เจอกับ Emperor ของคุณหรือได้เจอกับคนที่ เขาเข้ามา support ช่วยเหลือทำเพื่อคุณรักคุณอยากดูแลคุณอยาก support คุณน่ะ ด้วยใจจริงโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ แล้วคนอื่นก็ยังคิดไปในทางเดียวกันแล้วก็รู้สึกไปทางเดียวกันคือ รอแค่คุณประกาศข่าวดีแสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องของความรักไอ้ไพ่เนี่ยหรือ ใช่เป็นเรื่องของความรัก คือมันเหมือนกับ คนรอบตัวคุณรอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคิดว่า รอแค่ประกาศข่าวดีรอให้คุณได้สุขสมหวังเพราะคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วพยายามมาเยอะแล้วทำมาเยอะแล้วทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งความรักหรืออะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่คนคิดแล้วก็มองแล้วก็รู้สึกกับคุณในช่วงนี้ตอนนี้นะคะตามหน้าไพ่อะ ไพ่บอกว่าลึกๆสัญชาตญาณของคุณก็บอกกับสิ่งเหล่านี้ว่าเฮ้ยคุณเหนื่อยมาตลอดชีวิตแล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการตอบแทนหรือว่าได้รับ การดูแลจากใครบางคนจากหัวใจอะไรอย่างเงี้ยลึกๆคุณก็รู้และสัมผัสได้ในสิ่งที่คนอื่นพูดและคิดต่อคุณแบบนี้เพราะว่า สัญชาตญาณคุณแม่นมาก <laughs> ตามหน้าไพ่คือประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย